เสียงข้างนอกอาจจะดังไปหน่อยนะ แต่มา วันนี้จะมาสอนทำความสะอาด bearing Bronson อันนี้ข้างนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ดูฝุ่นดิ ใกล้ๆหน้าเตอะเลย ส่วนอันนี้ ทำความสะอาดแล้ว ดูข้างในใส่ปิ้ง มาดูกัน ข้างนี้ทำความสะอาดแล้ว ข้างนี้ยัง อันนี้ยังหมุนอยู่นะ อันนี้อยู่แล้ว อย่างแรกก็เช็ดก่อน กีเช็ดแล้วฝุ่นมันลงไป ของ Bronson เนี่ย มัน bearing มันแบบ มันเหมือนไม่เหมือนพวกของเพนนีหรือยี่ห้ออื่นๆอ่ะ ไอ้ Bronson raw ตัวนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีไอ้ตัวฝาปิดตรงเนี้ย ยางปิด นี่ให้ดู โชว์ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกันหมดละ นี่ เอเบก 7 พอดีอันนี้เคย โดนน้ำขึ้นสนิม มันก็ยังเอามาใช้ได้แหละ อย่างนี้ ทีนี้มาไขตัวนี้กัน ดูฝุ่นดิ ตอนออกมาเนี่ย อย่าทำตัวนี้หายนะ มันจะมี speed ring อยู่นี่ ตอนมันจะข้างหนึ่งอ่ะ มันจะเป็นเดี่ยมๆหน่อย อีกข้างหนึ่งมันจะมนๆ เวลาใส่อ่ะทุกครั้งให้หันด้านมนอ่ะ เข้า bearing มันจะมีเนี่ยแหละ อยู่2อันประกบกันนี่ อีกอันหนึ่งอยู่ตรงนี้ เก็บมาเลย นี่ เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิม แต่ใส่เข้าไปแค่แบบครึ่งเดียวอ่ะ แล้วก็ เนี่ยนะ ใส่ไม่ใช่แบบเสียบเข้าไปสุด ใส่แค่ให้มันเหมือนครึ่งนึงของ วงแรกเนี่ย เข้าไปไม่ต้องถึงครึ่งก็ได้นิดเดียว ก็งัดออกมา นี่ ระวังอันนี้กระเด็น ตัว spacer ด้านหนึ่งจะเป็นงี้ อีกด้านหนึ่งเป็นงี้ เดี๋ยว ตอนใส่กลับเอาด้านนี้หันงี้ดีกว่า อันนี้ล้อมันจะได้ปิดฝุ่นไว้นะ โอ เค การเอาอันนี้ออกมา นี่เลย บางคนก็ใช้มีดงัดจากตรงนี้ ไม่ใช่มีดเขาเรียกอะไร คัตเตอร์ งัดอันนี้ขึ้นมา แต่ ชอบทำแบบนี้มากกว่า เห็นไหม มันจะมีตรงยาง ทิ่มไปตรงนี้ ก็กด ชึบ นี่กด มันก็จะโผล่มาฝั่งนี้นะ ดูดิ สกปรกมาก หยิบออกมา ตาดา สีของมันจริงๆจะแบบส้มๆนี้เลย แต่ดู นี่เลย แปรงสีฟัน เกียดเช็ด ขัดเลยแหละ ง่ายดี นี่เป็นน้ำเปล่า หรือจะใส่สบู่หน่อยนึงก็ได้เนี่ย นี่ วิธีการแกะ ซูมมา นี่นะ เลื่อน ให้มันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ฝุ่นมันเยอะ เห็นไหมมันมีเศษฝุ่นออกมาหน่อย นี่ให้มันมาติดกันเลยที่ฝั่งเดียวกัน เสร็จแล้วไอเนี่ย กลมๆเนี่ย เหมือนดึงไปทางโน้น แล้วก็กดลง ระวังมันกระเด็นนะ ดึงไปทางโน้น แล้วก็กดลง มันก็จะหลุดออกมา อย่างนี้ ชึบ นะ ดูสิ เศษฝุ่นมันอยู่ตรงเนี้ย เวลาลูกบอลลูกปืนเนี่ย มันกิ้งติด มันก็เลยฝืดๆ หมุนไม่ไป ฝุ่นออก การใส่เข้าไป เหมือนเดิมเลย ง่ายๆ ใส่เข้าไป เลื่อนให้มาอยู่ เรียงกันเป็น อย่างนี้ ให้มันมาชิดกัน แล้วบางทีเนี่ยวางบนผ้า เคล็ดลับของมันคือต้องวางบนผ้า จับนี้นะ เฉียงหน่อย เดี๋ยวนะ วาง ดันเข้าไป นี่กดให้มันอยู่ นี่ เห็นไหม ด้านนี้คือด้านที่มันรับโค้งรับลูกบอล กดลงไป ขอวางตรงนี้แล้วกันนะ ทาดา หลังจากทำความสะอาดแล้ว หันด้านนู้นเอาหน้า กดเข้าไปก่อน เอาด้านมนมน หันขึ้นบนเพื่อเข้าหาตรงนี้ของ bearing แล้วก็มีนี่ตัว spacer ใส่เข้าไป อันนี้เรากดนี้แล้วใช่ไหมก็ใส่ เข้าไป มันก็จะเป็นอย่างนี้ ระวังนี้มันหลุด แล้วก็มี อีกอันนึงจุ่มน้ำมันไม่ให้มันเป็นสนิม ก็ ไขครับเข้าดู หมุนตามเข็มนาฬิกาหมุนเปิดปิดขวดน้ำ อย่างนี้คือหลวมไป ไขให้มันแบบ ต้องปรับดูอย่าแน่นเกินจนแบบอันนี้ไม่หมุน เนี่ยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ จับงี้ก็ได้เลื่อนซ้ายขวา เข้าอีกนิดนึง แค่ เสร็จเรียบร้อย